เอาของป้าปลูกก่อน
เออ
เออแล้วก็มาต่อยอด
เอามาต่ออันตอน
เออถ้าเอาพันธุ์มันนี่ไปปลูกนี่ตายนี่ตาย
ทาบกิ่ง มาดกคักแท้พี่น้องเออ
จองเลยจองเล่นสองพวงนี่จอง
จองโลดเพิ่นบ่แพงดอก
องุ่นอีสาน
องุ่นอีสานหน่วยใหญ่ดีมันก็ดกแต่ละปีนี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่บัดนี้แหม
โอ้ก็จะแต่งได้
เจ้าสิได้มาปานนี้ว่าติ เอ้ยดกพร้อม โอ้ ติดหน่วยติดหย่อกันบักดกบักแน่นเลยเนาะ เนี่ยแล้วก็น่ะ เนี่ยแล้วก็ดก องุ่น องุ่นดกจ้ะองุ่นองุ่นถ่ายเอารูปไว้ อีหังดกคักอยู่ เนี่ยยำยางอยู่